นะโม ตัสสะ ภะคะวะ โต อะระหะ โต สัมมา สัมพุทธัสสะ พอแต่ตั้งนะโมแล้ว เทศนาฉันสิวานะโมแปลว่าข้าวันท่าน้อมยกถวาย ก่อนสิบรรยายเรื่องขในลำมหาเวทเทศให้โยมพี่น้องให้ฟังแกงคู่สุคุณพวกพ่อตาแม่สอนดอกพวกท่านทั้งหลายหญิงและชายโลฟังนั่งเตรียมศาลากวาง โยมทั้งปวงอยากฟังเรื่องกระแสธรรมบนสีมวลขอชื่นชวนจงเอียงคอยขันหูน้อยหมูกะยุม ตั้งใจฟังไปให้มมในลำพระเวท13กันแม่ใหญ่เอ้ยพากันฟังให้มันคักกันยาสินีไกเว้นโอ้ยถ้าจิตใจเอามันบ่พันแปรไปทางใหม่ คันจิตใจเหลื่อมใสได้มาฟังบอนบันฉันสิเว้าสู่ฟังเริ่มบันต้นฉันสิเว้าวันจาเรื่องดอกเป็นมัน เทศนาโยมฟังอันเจอจำเอาเรื่องสาบสำเนียงก่อนแหลกกระแสทำในเรื่องคุณโยมมืออย่าสิฟังแต่สั่งเสียงฟังสำเนียงบาดคอพญาน้อยสิอ้อยแถม เอือดนี้ฉันสิเว้าต่อเรื่องดอกตามเรื่องในตาลำคุณโยมมือขันในธรรมสัมมาศาสดาเป็นเรื่องฉันสิจับเอาขอในลำมหาเวทเทศกันฟังดอกสู่ขอนอกขอแจ้ง สิก้าวก่อนดิว นี่ฉันสิว่าบันตนเรียกว่าทัศพรเนื้อโยมเนื้อฟังเป็นก่อนต่อก่อนดอกว่ากันวันนี้ฟังเด้อแถวโยมเท่าทัศพรกันที่หนึ่งย้อนกล่าวถึงนางผัวย้อนกล่าวถึงนางพุทธดีเนาอยู่บนชั้นฟ้าเป็นเมียเงาท่านพระอินทร์ ทุกอย่างตลอดสิ้นสนุกยิ่งเหลือวิสัยรักสนมนางในดอกมืนคือกองลานก็นวิมานนอกวางกองประคมซอยเสืนเสียง บรรเลงคือคืนบ่มีมือสิงความเหงา สมกับสื่อว่าเจ้าเป็นเมียเอกของอินยามสีกินสีนอนบ่อยากแค้นพ่อน้อยมีคนคอยประเชนในอาหารกินเป็นอยู่ประดับจันจันโคดอกหอมกุมทั่วทาลัง นั่งอยู่บนเก้าอี้สนมปันวีปัดพนะแม่ใหญ่เห็นกะบ่ได้กัดอยู่ กะบ่ต้อมอยู่ตั้งบันทุ่มเทิงเน่าอยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเป็นเวลานั้นยิ่งความเป็นจริงนี่เม็ดเกิดแจน้องบ่มีหูเมื่อฝัน อ้าวบุพานิมิตว่านั่นดอกบอกเหตุชาวสวรรค์ให้จูตีลงมาดอกเกิดพุ่มไฟพีมาเกิดในเมืองไตดอกกำมีต้องใส่ศาสตร์พูดสนีนาดน้อยอันมองเศร้าเก่าพระไทย ข้าวนั้นอินทิราชไทยจึงจ่าต่อเมียหักเป็นจังใดนาง โอ้ยเป็นจังใดนางเอ้ยจึงคอยทรมานกันเข้านั้นพุทธนีไทยจึงทูลองพระพี นางสิได้จากนี้ลงไปเกิดที่ใต้ขันในพื้นมนุษย์คน หนีก็หนีว่าพรพ้นพอนิมิตมันสั่งหอนจิตอาวรณ์เมืองสวรรค์บ่ห่างไกลไล่เวียนก็จักเวียนเวียนนี่ยังน้องได้นำมาเนาจองพระอินทร์เว้าต่อน้องอีกนางลานาทาเพียง สุขและทุกข์บ่เหือดแห้งได้ซื้อว่าเมืองสวรรค์นาง โอ้ยเข้ามากำน้ำท่านเหล็กนี้บ่มีใดเข้ามากำน้ำใสดอกกันด้านแสนโศกโลกมันบ่เทืองเทียงมันนะคือรามดังนิพพาน ซื้อว่าสงสารนี่ได้เวียนตายเวียนเกิดนางเอ้ยไผผู้นี้บ่พ้นนักเรื่องพออยู่บ่เศร้า บ่ว่าคอยและเจ้าจำสิภาคพอยนี้ไปตามกรรมตามมี โอ้ย โอ้ยก่อนละเด้อคุณน้อง เวนนำปองกำนำใสมันจำใจสิได้ห่างเจ้ากะบ่อยากห่างคอยกะบ่อยากฮือคือสิได้ห่างกัน พรที่นางประสงค์นั้นจึงขอพี่เถอะคนเยอะพี่สิพ้นแปลงตกกันแต่งแปลงประทานในข้าวนั้นพูดสรีไทยจึงขอพรจากพี่ขันสิไก่ลี น้องขอพรจากกายดอกสิบขอจงประทาน ข้อหนึ่งนำยามน้องไปเกิดกรรมเมืองมนุษย์ไก่ตายเกิดน้ำพระราชาพยศสูงคุ้งฟ้าก็สีวิลาก็ชาไทยนำมาก่อนชั้นพอขอสองนอพระเนตรเนื้อให้งามเหลี่ยมเชียมคำสองตากำไม่ดำปอดบริสุทธิ์ประดุจจะปุ่นเปียงเอาอย่าได้มีมองเศร้าขอสามพระมูคิวขันตะน้อยกำเกิงโกงเป็นสีของนองให้งามโลน ว่าลื่นคู่ จังว่าขอสีนั้นให้ได้ซื้อพุทธนี คอยนำทัดดังเดิมดาเขาสำหรับขอที่หากนางมีวุตราขอให้ได้ใช้ก่อนเป็นคนใจแก่กาพลาสร้างแต่งบุ น อันว่าขอเจ็ดนั้นยามขมีลูกน้อยจนท้องแก่ขันยาตึงอย่าได้หนุนคือคุณหมู่ประชาเจ้าวันอันนั้นขอต่อไปนานยามขมีบุตรแล้วนมฟนางอย่าได้ย้อน แล้วอย่าได้ละได้คอนคือดังสาวสำหน่อยดอกคือดำดังไม้ ขอเปียดนั้นอันว่าเจสาเสียนให้ดำดีคือเก่าเปรียบดังเท่าอยู่น้ำอย่ามีแองแต่อย่างใด ขอให้พระพี่ไทยจงประสาทพ้นที่เป็นขอเก้าดันขอให้กายานางพองใสเสมอดำขอสิบนำย้ำเอาไว้ชราเท่ากายของเราคือเก่าคำจะได้ที่น้องบอกให้ใส่เหลี่ยมดังไว้ มีเมตตาต่อข่ายดอกโปรดหมู่ฝูงสัตว์นี่ละสีประการที่นางดอกขอทานขอประทานนำพี่ดอกองค์ยินพระเจ้าพี่ที่ประการที่นางขอ จงประทานในบางกันสมอง ได้ดังหมายเดิมพระองค์ นี่ละพรทัศพรกันนี่สิบเก้าเรื่องคาถาดอกแม่ใหญ่พ่อว่าจบพ่อเรียนสมควรดอกไว้ลงกันนี่ต่อจากนี้ฉันสิว่าโอ้ยทัศพรว่ามาแล้วหิมพานฉันสิต่อดอกคุณโยมคอยตะฟังในโยมพอฉัน